สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสอนเพิ่มบอทเพลงที่มีชื่อว่า Jockie Bot นะครับ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปเข้าสู่เนื้อหากันเลย ขั้นแรกนะครับ ให้มาที่ Google แล้วก็เขียนไปเลยว่า jockie bot JOC นี่ครับ jockie bot อันนี้กดเข้าไป แล้วกดอันนี้ครับ อันที่2เนี่ย กดเข้าไป นี่ครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ invite ตรงนี้ กดเข้าไป นี่ครับ Jockie Music ต่อมาเลือก server ครับ กดไปต่อ อนุญาต I am a human ไปเลยครับ มอเตอร์ไซค์ ภาพมอเตอร์ไซค์ โอเค ภาพมอไซค์ ภาพมอไซค์ โอเค อะไรอีก มอไซค์ โอเค มอไซค์ มอไซค์ เรียบร้อย เรียบร้อยไปเช็คที่แอป Discord กันเลยครับ นี่นะครับ บอท jockie ก็เข้ามาแล้ว ต่อมาครับ เวลาเราจะฟังเพลงเนี่ย ตามนี้แหละครับเนี่ย M เครื่องหมายตกใจแล้วก็ Play ครับ ผมจะก๊อปมาวางเลยแล้วกันนะ ขี้เกียจพิมพ์ โอเคครับ แล้วเราก็ตามด้วยชื่อเพลงนะครับ ที่เราอยากจะฟัง ผมเอาเพลงน้ำลายเนาะ น้ำลาย นี่ครับ น้ำลาย อ้าว เขียนผิด นี่ครับ น้ำลาย โอเค กด Enter ไป ปุ่ง เรียบร้อย นี่ครับ บอทก็จะเข้ามาอยู่กับเราแล้ว ในห้องฟังเพลง เราต้องเข้ามาอยู่ในห้องฟังเพลงก่อนนะครับ เราถึงจะฟังเพลงได้ต่อมาครับ เวลาเราจะหยุดเพลงก็เขียนไปเลย M เครื่องหมายตกใจ เครื่องหมายตกใจ แล้วก็ stop ครับ S ไม่ใช่ดิ P A U S E pause นี่ครับ เพลงก็จะหยุดแล้ว ต่อมาครับ เวลาจะให้เพลงเล่นต่อ ก็พิมพ์เหมือนเดิมครับ M เครื่องหมายตกใจ แล้วก็ pause นะครับ P A U S E ปุ่ง นี่ครับ เพลงก็จะเล่นต่อเรียบร้อยครับ เพลงเขาก็จะเล่นต่อ ต่อมาครับ เวลาเราแบบขี้เกียจฟังแล้ว จะให้บอทออกไปนอกห้อง แล้วก็เขียนว่าเดี๋ยวผมดูก่อนนะ M ครับ M เครื่องหมายตกใจแล้วก็ leave ครับ L E A V E นี่ครับ นี่ครับ เรียบร้อย ก็คือการเชิญบอทออกจากห้องนั่นเอง เวลาเราขี้เกียจฟังเพลงแล้ว ประมาณนี้ครับ บอท Jockie ใช้ง่ายๆเลยครับ ก็ถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับ เร็วๆนี้ก็จะมีคลิปไปเที่ยวระยองนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ในอนาคตก็จะมีคลิปใหม่ๆอย่างแน่นอน ไม่ได้มีแต่ Discord อย่างเดียวนะครับ <laughs> ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ